อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป ห้า ค่ะ วันนี้วิชาการงานนะคะคำสั่งนะคะของครูครูให้ใบงานให้นักเรียนบอกแหล่งกำเนิดปัจจัยสี่นะคะว่ามีอะไรบ้างอ่าแล้วก็อาชีพหลักของคนไทยมีอะไรบ้าง เช่นตัวอย่างนะคะ ครูเขียนให้นักเรียนดูแล้วนะคะปัจจัยสี่ หนึ่งคืออาหารนะคะสองที่อยู่อาศัยแล้วก็สามยารักษาโรคสี่เครื่องนุ่งห่มนะคะ ต่อไปนะคะ อาชีพหลักของของคนไทยเรานะคะคือหนึ่งนะคะนักเรียนคือประมงสองเลี้ยงสัตว์สามทำสวนสี่ทำนา ห้าทำไร่นะคะ ชีตมีอยู่ทางนี้แล้วนะคะ นักเรียนดูเลยนะคะ ดูตรงนี้แล้วก็มาตอบในใบงานนะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์